สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับวันในวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมปี 2024 นะคะ วันนี้วันออกมาข้างนอกอีกแล้วนะทุกคน หลังจากผักวันนะคะโดนฝนมา 2 วันนะทุกคน ติดกันเลยนะ ฝนตกไม่แรงหรอกค่ะ แต่ว่าฝนตกแบบว่าปรอยๆนะคะ แบบมันชุ่มชื้นมาก อยากจะให้ดูว่าหลังจากฝนตก 2 วันนะคะ วันไม่ได้รดน้ำผักเลยนะคะ คือตอนนี้ <laughs> ผักเนี่ยวันเดินเข้าไม่ได้แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันเลื้อย ไปทุกที่เลยอะทุกคน แม้กระทั่งถั่วพุ่มนะคะ แตง มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พวก กะเพราวันนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ขึ้นมาประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็มีอะไรกัน โหระพา แล้วก็ต้นหอมต่างๆนะทุกคน ตอนนี้คืองามมาก ตะไคร้วันนี้กอใหญ่มาก อย่างที่วันโชว์ไปนะคะ วันนี้วันจะให้ ดูว่าที่วันเคยบอกว่าวันปลูกแตง2ชนิดใช่ไหม ชนิดอันแรกๆอะคะ จะเป็นแบบลูกสั้นๆใช่ไหม แต่อันนี้นะคะ มันเพิ่งจะออกมายาวนะทุกคน เขาเรียกแตงอะไร แตงกวาขาวอะไรประมาณนี้ทุกคนที่ภาษาไทยเรานะ แตงกวา <laughs> สีขาวนะคะ แต่มันยาวมาก เดี๋ยววันจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าฝนตก2วันนะคะ ผักวันเป็นยังไงนะคะทุกคนแบบจะบอกว่ามันงามมากนะทุกคน <laughs> ถั่วก็ออกเยอะมากเลยนะ ดอกที่บอกนะ คลิปที่แล้วมันลงไปนะคะ ก็ถั่วออกเยอะนะคะ กระเจี๊ยบมันคือทุกอย่างออกหมดเลย ตอนนี้มะเขือเทศออกแดงๆนะคะ วันเก็บไปบ้างแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นะคะ วันไปตัด ผักกาดนะคะ วันจะทำสลัดนะวันนี้ แล้วก็วันตัดแตงสั้นๆนะคะ ที่วันลงคลิปไปนะคะ ไปแล้ว ตัดไป2วันที่แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ออกเต็มเลย กินไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าถั่วนี่เพิ่งจะออกนะคะ เพิ่งจะออก เพิ่งจะออกฝัก แต่ว่ามันยังไม่เต็มแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะนะ ก็เก็บไปกิน นิดๆหน่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวรอว่าจะเป็นยังไง อากาศเมื่อวาน 66 แล้วก็ฝนตก แล้วก็วันนี้ตอนเช้าแบบฝนตกปรอยๆนะคะ เมืองที่วันอยู่นะ ก็ ลมมาเหมือนหน้าหนาวเลยตอนนี้นะคะ อารมณ์แบบ หนาวเข้ามายังไงไม่รู้อะทุกคน ยังไม่อยากให้มาเลย โอเค ไปชมแตงกันเลยนะคะว่า แตงกวาสีขาวเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยววันพาไปดูค่ะ วันก็มากับตะกร้าเล็กๆของวันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแตงสีขาวที่วันพูดจะเป็นยังไงเนาะ แตงชนิดนี้ทุกคน แตงกวาสีขาวนะคะ มันเคยปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ มันจะยาวกว่านี้นะคะ ถ้าปล่อยให้มันนานกว่านี้นะคะ แต่อันนี้มันแบบว่า กินแบบอย่างเงี้ยจะอร่อยนะคะ แต่ว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเอาไปตำแตงอร่อยมาก อันนี้ก็คือที่วันพูดถึงนะคะ แตงชนิดนี้ วันก็จะตัดไปแค่2ลูกพอนะคะ วันก็จะพาดูสวนนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ แตงกวาขาว ที่เขาเรียกก็ตัดไปสองลูกก็พอนะคะทุกคน นี่คือพันธุ์แตงกวาสีขาวนะคะ แตงกวาขาวนะคะ ที่วันพูดถึงเนาะมันก็ ขึ้นไปตรงโน้นออกเยอะมากเลยทุกคน ดูสิ มีลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆตรงนี้กำลังออกนะคะ แต่วันเก็บไป2ลูกก็คือโตแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีอีกลูกหนึ่งนะคะ แต่วันยังไม่เก็บนะคะ อันนี้ก็จะปล่อยไว้ให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้ววันค่อยมาเก็บ นะคะ เก็บไป2ลูกก่อน ตอนนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็อยากกินอะไรก็เข้ามาที่สวนแล้วก็เก็บกินได้เลยนะคะ แฟนมันก็ตรงโน้น Hello
Hello.
<laughs> What you doing baby?
Pinning up the tomatoes so they'll grow across our archway here.
อ๋อ แฟนมันกำลังทำ มะเขือเทศนะคะ ก็ เขาเรียกอะไรนะ มัดนะคะ ให้มันขึ้นไปตาม ขางนะคะ ที่เราทำไว้อะเนาะ What do you think about our garden this year, baby?
I love it.
You love it?
Yeah, it's growing really good.
Me too. Yeah. Look about this spider,
Mm-hmm.
right? I not see very well.
Yeah, you can just tap on it.
<laughs> แมงมุมนะคะ นี่คือสวนนะคะที่โดน ฝนมา2วันนะคะทุกคน นะคะแฟนวันก็จับมะเขือเทศนะคะ เลื้อยขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็จะเอาพลาสติกนะคะ เกาะไว้กับ เฟนนะคะหรือค้างนะคะ นี่ทุกคน นี่ถั่วพุ่มนะคะ ดูสิ ขึ้น เยอะมาก มันก็แบบว่านี่ดอกไม้วัน คุมดอกไม้วันหมดเลยนะคะ ดู นี่คือพริกที่วันคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ออกเมล็ดแล้วนะ ออกเม็ดแล้วตรงนี้ ดอกไม้กอนี้สวยมาก นี่ขึ้นไปตรงโน้นเลยค่ะ มะเขือเทศต้นโน้นก็คือแฟนวันพยายามจะตัดใบออกนะคะ แต่ว่าก็ปล่อยมันนะคะ ปล่อยอย่างนี้แหละ ดูสวยดี นี่คือถั่วพุ่ม อันนี้ก็คือพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปดูตรงโน้นอีกทีนะคะ What's up, baby?
I think maybe this one is a regular size tomato, not a cherry tomato.
It's cherry tomato, but it's like purple one. Got the last one that I did it. It's purple. They said purple color.
Yeah.
But I don't really sure what is the. Maybe it's cherry tomato. Yeah, it's cherry tomato. Look at that. See that?
Yeah, but even a big tomato wouldn't start that size. Guess we'll just have to wait and see.
Yeah, we can. But I know this one, babe. See this one, I remember that is a purple one. ดูทุกคน นี่คือ2วันนะคะที่โดนฝน ขึ้นไปตรงโน้นเลย คือเดินเข้าประมาณนี้ ก็ไปตรงโน้น
Cooper,
เลย
get out of there.
นี่ก็คือ ถั่
Bad boy.
วพุ่มวันนะคะ
Bad.
วันจะไม่เดินไปตรงโน้นแล้วนะ <laughs> วันว่าจะทำไม้เอามาค้าง ไว้
Get out of there.
จะได้ไหม นี่เริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคน คือพรุ่งนี้ก็อากาศก็จะเป็น 80 ขึ้นมานะคะ เมื่อวาน 66 วันนี้ก็ 70 แต่ลมแล้วก็เหมือนกับครึ้มๆทั้งวันเลยนะคะทุกคน นี่ที่วันบอกว่าแตงนะคะ มันแตงกวาขาวอะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือวันปลูกผักผสมผสานนะคะทุกคน ก็แตงผสมกับพริก พริกผสมกับบวบอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยววันจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไป อยากจะบอกว่าผักบุ้งวันดูสิทุกคน วันตัดไปกินนะคะ คือตอนนี้ก็คือว่าอยากจะกินอะไร เข้ามาที่สวนเก็บกินได้เลยนะคะ เพราะไม่ได้ฉีดยาอยู่แล้วนะคะ ฝั่งนี้อุ้ยลมอะทุกคน ข้าวโพดเป็นแล้วนะคะ เมื่อตะกี้วันมาตัดผักกาดนะคะ ผักสลัด จะไปทำสลัดกินวันนี้นะคะ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นถั่วทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เกิดเองอย่างที่วันบอกนะคะ เม็ดมันดินมันมาจากสวนเก่านะคะ วันก็เอามาใส่นี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วข้าวโพดวันปลูกข้าวโพดประมาณ 2-3 ต้นนะคะ คูเปอร์ก็มาจอยแฟนวันสำรวจ <laughs> ไม่ใช่สำรวจแล้วเขาช่วยวันทำสวนค่ะปีนี้ หลายปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคนแฟนมันไม่เคยมีเวลาช่วยเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะเขาทำงานเลิกประมาณ 4 ทุ่มอะทุกคน 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มอะไรเงี้ย หยุดก็ไม่ค่อยจะได้หยุดเท่าไหร่นะคะ แต่งานใหม่นี่ก็ได้หยุดเลิกประมาณบ่ายสอง บ่ายครึ่งอะไรประมาณ แต่ตื่นเช้านะคะทุกคน แต่ก็โอเค ได้อยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่กำลังออกวันชอบผักชีลาวมากเลยทุกคน อะไรรู้ป่ะ จะกินแกงอ่อมใส่มะเขือหรือใส่เขาเรียกอะไรนะใส่ฟักทองอ่ะ อร่อย แล้วก็มันชอบกินอ่ะ นี่ก็เป็นมิ้นท์นะคะ สาระแหน่ เดี๋ยววันพาไปดูดอกไม้วัน ดอกไม้นี่เพาะจากเมล็ดสวย แล้วก็มีอันนี้บวบนะคะทุกคนขึ้นเลื้อยไปตรงนี้แล้ว <laughs> ส่วนคูเปอร์ก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้นะคะ นี่วันชอบมากเลยเนี่ยปลูกจากเมล็ดจริงๆนะทุกคนวันหว่านเมล็ดแล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้ คูเปอร์ sit คูเปอร์ sit down sit down sit down baby sit good boy such a good boy แล้วก็ที่วันบอกนะคะมันเข้าไม่ได้เลยตรงนี้ ก็คือสวนฝั่งนี้วันให้ดูประมาณนี้ นี่คือสวนฝั่งนี้นะคะ ฝั่ง ถั่วฝักยาว ค่ะ ถั่วฝักยาวออกแล้วนะคะ แต่ ยาวไปนู่นแล้วค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ ก็เดินไม่ได้แล้ว คือถั่วมันเกิดเองมันก็ปล่อยให้มันขึ้น ส่วนอันนี้ก็เป็น เบซิลนะคะ ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ใบ กะเพราฝรั่งนะ นี่ก็ใบแมงลักวันนะคะ เป็นดอกมันกินไม่ทันว่าจะตัด ไปแช่ <laughs> คุบวิ่ง Good boy such a good boy Oh my god เฮ้อ ดูโหระพา วันสิใบโหระพาฝรั่ง จะบอกว่ากะเพราฝรั่ง <laughs> ก็ว่าได้นะ งามมาก เดี๋ยวมันจะตัดไป แช่แข็งนะทุกคน นี่ ดู นี่กะเพราหวานหวานเนาะนะคะกะเพรา ก็ขึ้นมาประมาณนี้ ตะไคร้ มาฝั่งนี้ ดู นี่คือถั่ว นะคะ ถั่วพุ่มออกอย่างนี้เลยค่ะ กำลัง เล็กๆเต็มเลย ตะไคร้นี่แบบประทับใจมาก ดูสิ นี่ก็ถั่วนะคะ อุ๊ย มันเอามาพันไว้ตรงนี้ <laughs> ไม่ให้มันโดนดินนะ <laughs> อันนี้ค้างที่แฟนวันเขาทำให้วันนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วที่เกิดเองนะทุกคน เป็นเม็ดจากปีที่แล้ว เขาก็ขึ้นมาแบบตามดินนะที่เรา อันนี้ไว้อะมันก็ขึ้นมาทุกคน งามจ้ะ นี่ดอกไม้ชนิดนี้ อันนี้ก็ขึ้นไปตรงโน้นเลย ดูสิคะ นั่นน่ะ ถั่วทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สิงหานะคะ ก็จะผักก็จะงาม เพราะว่ามันร้อน มันได้ความร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ดาวเรืองของวันนะคะ นี่ก็เป็น นี่ใบแมงลักนะคะทุกคน มันงามมาก นี่มันเกิดเองนะ นี่มันไม่ได้ปลูกนะทุกคน เม็ดจากปีที่แล้วมันเกิดเอง ใบแมงลักอันนี้งามจริงๆ โน่นแตงมันก็อีกอันหนึ่งนะคะ เมื่อวานเก็บไปแล้วเต็มไปหมดเลย คือทุกอย่างที่นี่นะคะ สวนวันนี้ก็คือ เข้ามาที่สวนเก็บกินได้เลย วันก็เข้ามาแล้วก็เก็บแตง บิดแตงแล้วก็ กินเลย กัดเลย ดูที่ถั่วกำลังออกค่ะ อันนี้ก็เกิดเองนะคะ ถั่วนี่เกิดเอง ดูสิ ดูสิ มันร่วงอย่างนี้ แต่เอาของปีที่แล้วอ่ะทุกคน เขาร่วงเองแล้วเขาก็เกิด แล้วก็เป็นดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ย นี่ต้นไม้ ต้นไลลักของวันนะคะ ปลูกประมาณ2ปีนะคะ ขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวมะเขือเทศนะคะ วันจะเก็บไปใส่ เขาเรียกอะไรอะ สลัดนะคะ เก็บซะหน่อย เก็บไปสักไม่เยอะนะคะ มะเขือเทศนี้ ตำใส่ส้มตำอร่อยนะ <laughs> ส้มตำหรือตำแตงนะ วันกินตำแตง เมื่อวานก็กินวันนี้จะตำอีกนะ กินให้สมใจไปเลยนะ แบบว่า กินจากผักจากสวนเราอะทุกคน กินให้สมใจไปเลยนะ มาสิแฟนไปไหนละ อันนี้ก็เป็นแตงกวาขาวนะคะ ก็ขึ้นไป อันนี้ในกระถางนะคะทุกคน มีออกมาแล้วลูกนะ ดูสิ แตงชนิดนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเลยทุกคนที่เราปลูกเองนะ มันจะอร่อยมาก How's it going, baby?
This thing is huge.
Too big?
It's just so thick that it's hard to get in there to pin them all up.
Everything? อ๋อ
Because we have a lot on the backside over here that's just kind of leaning over that way
Uh-huh.
that I would like to hold back this way, but I can't get through it.
Yeah, but too thick and then we cannot go in.
Yeah.
ทุกอย่างนะคะทุกคนมันขึ้นอย่างรวดเร็วเราก็ทำงานเนาะก็ <laughs> ดูแลสวนช่วงที่แบบเลิกงานนะคะ ดูสิมะเขือเทศขึ้นแบบสุดยอดเลย ดูจากฝั่งนี้ คูเปอร์ก็อยากเล่นนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวันแล้วก็คลิปทำสวนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ Drop it, baby. Drop it. โอ้จ้าคูเปอร์ชอบมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันวันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นคลิปหลังจากวันโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับข่าวสารนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Come on, come here. Come here. Go. Sit. You want it? You want it? Can mommy give kiss first? You want it? Sit down. No, come here. No. Sit. Sit. Good boy. ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ.